สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านอยู่กับผมอาฮายสายฮาแต่ไม่ฮาเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง ห่างหายกันไปนานหลายคลิปนะครับผม วันนี้นะครับ มานั่งอยู่ที่ตลาดอัศวินสายสี่นะครับผม วันนี้ จะพามาทำอะไรครับผม เห็นไหมครับรองเท้าเยอะแยะนะครับผม วันนี้ จะพามาดูรองเท้ามือสองนะครับที่ตลาดอัศวินสายสี่นะครับผม ก่อนไปรับชมนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม วันนี้นะครับก็มาอยู่ที่ตลาดอัศวินสายสี่นะครับ วันนี้จะพามาดูร้านรองเท้ามือสองนะครับผม ซึ่งมีรองเท้าเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็ หายไปนานครับไม่ได้ลงคลิปนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะพาดูนะครับว่า ในร้าน มีรองเท้าแบบไหนกันบ้างนะครับ <coughs> เผื่อท่านใดนะครับสนใจ อยาก จะเข้ามาดูนะครับ ใส่กลับบ้านช่วงสงกรานต์นะครับผม ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่11นะครับวันที่เราถ่ายนะครับผม12 13ก็เป็นวันสงกรานต์นะครับ เผื่อใครสนใจที่จะเอาไปใส่ ไปเที่ยวใส่เล่นน้ำนะครับก็มาดูได้ครับที่ ตลาดอัศวินสายสี่นะครับ ขาเข้า อยู่ฝั่งขาเข้าหนองแขมนะครับ รองเท้าก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ท่านใดสนใจนะครับก็แวะมา ดูมาอุดหนุน กันได้นะครับผม งานก็จะประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวจะค่อยๆให้ดูช้าๆนะครับจะได้ดูทั่วๆนะครับผม ว่าสินค้ามีประมาณไหนบ้างนะครับผม ให้ดูช้าๆก่อนครับรอบแรก ของก็จะมีประมาณนี้ครับผม ล็อกนี้ก็จะเป็นไซส์ผู้หญิงครับ ตรงนี้เป็นไซส์ผู้หญิงครับ ส่วนด้านหน้าก็ จะประมาณนี้ครับผม ก็จะมีประมาณนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงตลาดอัศวินครับผม ที่เห็นข้างหน้านี่ก็คือจะเป็นตรงซุ้มประตู100 ปีนะครับ <coughs> ฝั่งตลาดอัศวินก็อยู่ ฝั่งขาเข้านะครับ ตรงนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับผม นี่ครับบรรยากาศ ร้านก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม ก็ใครสนใจนะครับ อยากได้รองเท้ามือสองก็แวะมาดูมาชมกันได้ครับผม เดี๋ยวจะให้ดูช้าๆอีกทีหนึ่งนะครับ อาจจะสั่นนิดนึงนะครับ เพราะว่า เป็น เราไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผม ใครสนใจนะครับ อยากได้รองเท้ามือสองนะครับ ก็แวะมาดูแวะมาชมกันได้ครับผม ที่ตลาดอัศวินสายสี่นะครับผม ฝั่งขาเข้าหนองแขม นะครับ <coughs> ก็ประมาณนี้ครับผม ก็ถ้าเป็นป้ายทางโน้นนะครับ เขียวๆนี่ก็คือ ไปนครปฐมทางโน้นนะครับ ซึ่งทางนี้มาก็จะเป็นขาเข้ากรุงเทพครับผม ร้านก็จะตั้งอยู่ประมาณ ใกล้ๆซุ้มประตู100 ปีครับผม ร้านก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม เป็นร้านรองเท้ามือสองครับผม ใครสนใจก็แวะมาดูมาชมกันได้ครับผม ร้านก็จะประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับผม ที่ตลาดอัศวินสายสี่นะครับ นอกจากมีรองเท้ามือสองแล้วนะครับ ก็ยังมี เป็นพวก ก็จะมีเป็นพวกเสื้อมือสองด้วยนะครับผม เป็นเสื้อยีนเสื้อ มือสองครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูเสื้อด้วยนะครับ ร้านก็ตั้งอยู่ใกล้ๆกันนะครับผม เป็นเสื้อมือสองนะครับ เสื้อยีนครับผม ประมาณนี้ครับ
เดี๋ยว อ้าวไล่ไลฟ์สดเลย
ใช่
มา นี่จัดเต็ม
วันนี้จัดเต็มครับ เสื้อมือสอง เสื้อลายดอกครับเสื้อเล่นสงกรานต์
ดอกลายหาเล่
ประมาณนี้ครับผม เกงยีนครับ นะครับเป็นยีนมือสองครับสภาพสวยๆครับ นะครับ เสื้อเล่นสงกรานต์ก็มีนะครับใครอยากได้เสื้อเล่นสงกรานต์นะครับก็เข้ามาดูที่ตลาดอัศวินสายสี่ได้เลยนะครับ นะครับเสื้อยืด
ในก็ ยี เสื้อข้ออาลายย้อมเสื้อในลายย้อม
นี่เสื้อลายดอกเล่นสงกรานต์ครับผม
ลายดอกก็ดี
นี่เสื้อวัยรุ่นครับ อันนี้เป็นเสื้อวัยรุ่น วัยรุ่นเหลือน้อยครับต้องใส่ตัวนี้ครับผม นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นกางเกง เกงยีนครับ สภาพสวยๆครับกางเกงยีน นี่ครับ ใครที่ชอบยีนนะครับก็เข้ามาดูได้ครับ ข้างบนก็เป็นเสื้อครับผม ราคาก็ไม่แรงครับผม100นะครับ กางเกง เสื้อนะครับ เสื้อยีนครับ แล้วก็ ชุดทหารครับผม กางเกงทหารครับ กางเกงทหารแล้วก็มียีน เกงยีนสวยๆครับผม
มาก
เกงขาสั้น
ขาสั้นเป็นคอเกงทหารคาโก้ขาสั้น
กางเกงขาสั้นก็มี เยอะแยะมากมายเข้ามาดูกันได้เลย
เข้ามาได้เลย เสื้อยีนก็มีเสื้อยีนแขนยาวเสื้อกั๊กยีน
นี่ครับเป็นยี่ห้อ นะครับลี สวยๆครับ มียี่ห้ออะไรบ้างไม่รู้ครับเนี่ย แต่เป็นของยี่ห้อนะครับ สวยๆครับผม ใครอยากได้เสื้อเล่นสงกรานต์นะครับ มีนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ มีเสื้อยืดกางเกงยีนมือสองนะครับเสื้อทหารกางเกงนะครับ รองเท้ามือสองนะครับ ใครสนใจนะครับก็แวะมาดูได้ครับที่ ตลาดอัศวินสายสี่ครับผมติดกับร้านเสื้อตรงนี้ก็จะเป็นร้านหมูกระทะครับ แต่ร้านหมูกระทะยังไม่เปิดนะครับมาเปิดช่วงเย็นนะครับ ร้านหมูกระทะจะเปิดช่วงบ่ายครับผมใครอยากกินหมูกระทะนะครับหรือว่ามานั่งกินหมูกระทะแล้วก็ อาจจะมาเดินดูเสื้อผ้านะครับ เสื้อนี่กางเกงครับสวยๆครับ กางเกงสวยๆเลย นะครับ ใครจะหาเสื้อหากางเกง หารองเท้ามือสองนะครับ ก็ <coughs> อย่าลืมครับแวะมาดูที่ตลาดอัศวินสายสี่นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็พามาดูมาชมสินค้ามือสองนะครับ ตลาดอัศวินสายสี่ ฝั่งขาเข้านะครับผมอยู่ตรง นี่ครับอยู่ประมาณช่วงซุ้มประตู100 ปีนะครับ แต่ซุ้มประตูตอนนี้เขากำลังปรับปรุงเอาไปซ่อมนะครับ ยังไม่ได้มาติดตั้งนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ใครที่อยากได้สินค้ามือสองสื้อผ้ามือสองรองเท้ามือสองนะครับ มาดูมาชมกันได้นะครับผมที่ตลาดอัศวินสายสี่สำหรับคลิปนี้ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ